ทุกคนคลิปนี้นะคะมาอีกแล้วนะคะ เป็นวัดนานเซียงอีกแล้วนะคะ ที่ก่อนหน้านี้จ้าฉันคือลงคลิปไปใช่ไหมคะแล้วก็ คือโดนบ่นจากเพื่อนมาบอกว่าถ่ายคลิปแต่ว่าบอกทางมาวัดอะแบบคือบอกไม่ชัดเจนวันนี้ก็เลยทำคลิปใหม่นะคะ ก็คือเดี๋ยวจะบอกระบุชัดเจนเลยไปย้อนดูคลิปกันว่า พอเราถึงที่หนานเสียงกูเจิ้นแล้วค่ะ การมาวัดเดินมายังไงนะคะ นี่นะเมื่อเรามาถึงนะคะ ก็คือนั่งแท็กซี่มาหรือว่านั่งเป็นรถโดยสารมาก็ได้พอมาถึงตรงนี้เราก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะจ๊ะก็ข้ามสะพานนี้ไปกันนะคะ พอข้ามสะพานมาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นเป็นแบบเจดีย์2เจดีย์แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เลี้ยวซ้ายนะจ๊ะก็จะเห็นเป็นแบบนี้โซนฝั่งนี้ค่ะ จะขายพวกของแบบของกินอะไรอย่างเงี้ยคือน่ากินมากแล้วก็มีร้านเสี่ยวหลงเปา ที่มีชื่อเสียงเหมือนกันนะจ๊ะโซนฝั่งนี้โอเคเดี๋ยวเราเดินตรงกันไปเลย แบมคือยังไง แบมคือดูตลอดทางเลย เห็นไหมเราเดินมาเรื่อยๆก็จะเจอวัดแล้วนะคะด้านหน้าค่ะเป็นประตูวัดนะจ๊ะเดี๋ยวเราเข้ากันไปเลย วันนี้ก็พาน้องแบมมาอีกค่ะโอ้ยวัดนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆพาน้องแบมมาอีกแล้ว
แอ ออกเข้ามาได้เป็นป่ะ
วันนี้มาวัดไม่ใช่พอก่อน ไม่ได้ต้องเข้าวัดแล้วนะสงบจิตสงบใจก่อนไหม ก็เดี๋ยววันนี้มาไหว้แล้วเราก็มาไหว้เหมือนกันนะคะคือจะมาไหว้ขอพรเรื่องอื่นนะคะคงจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเรียนอย่างเงี้ยตามสไตล์เรานะคะเดี๋ยวเราเข้าไปในวัดกัน ข้างล่างจะไม่ควรนิดนึง เราลงไปข้างล่างไหม ปล่อยปลาหรือปล่อยดอกบัว ดอกบัวมาแล้วเดี๋ยวไปลอยกันไป อันนี้คือปล่อยลงไปได้เลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าจะไม่เอาน้อยตั้งด้วยเหรอ ไม่ค่อยติดเลยนะ
ซ่อนซื้อ
这是大师加持过的，
อ๋อ
嗯，
หรือว่ายังไงเราเอาสักอัน
โอ้ย
有对这求缘的，
ชิวเหวียนเหรอ
啊，这开运的，这出入平安，这祈福，
ชีฟ
身体健康，这是平安。
ได้มาแล้วกับน้องแบมคนละอันนะคะ อันนี้ของเราเกี่ยวกับทำงานแล้วก็ <laughs> ของแบมเป็นอะไรอ่ะ
ปลอดภัยไง
ปลอดภัยเหรอเออสีสวยดีมีหลายอันด้วยนะทุกคนใครอยากได้อะไรก็ทักมาได้รับหิ้ว วัดนี้ศักดิ์สิทธิ์จริง
บอกว่าที่พระอาจารย์ปลุกเสกมาแล้ว
พระอาจารย์ปลุกเสกมาแล้วด้วยเหรอ
ใช่เขาบอกว่าแบบว่าผ่านการสวดมนต์มาแล้ว
พี่ฟังไม่ออก ว้า
ประมาณนั้นค่ะ
นี่เราก็เมื่อกี้ลืมบอกว่ามีอันสีชมพูด้วยที่เกี่ยวกับเนื้อคู่ทุกคนอยากได้เรื่องไหน inbox <laughs> รับหิ้วรับไหว้รับทำหมดตอนนี้
จริงๆอยากเอาฉีฟูอยู่นะ
นี่อันนี้ของแบม แบมคือจะเอาทุกอันไม่ได้นะ <laughs> น้อง
มาเร็ว มานะคะต้องมาแบบ อะไรนะชื่อคือบรรยากาศดีมากใช่บรรยากาศดีมาก
ใช่แล้วก็แบบ คือจริงๆอ่ะวันนี้เรามาเป็นวันที่เขาแบบหยุดกันก็คือเป็นเสาร์อาทิตย์คนก็เลยเยอะปกติส่วนคลิปก่อนๆที่เรามาก็คือจะแบบเหมือนคนน้อย
ใช่ใช่ ใช่เราก็รู้สึกว่าของอะค่ะไม่แพงเหมือนเราไปให้อาหารปลาหรือว่าของเนี้ยตอนแรกกะจะไม่ดูด้วยซ้ำเพราะคิดว่ามันต้อง100แน่200 เป็นแบบ
อ๋อใช่ ใช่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 
ถ้าเพราะว่าที่วัดอื่นจะแพงมากนี่30ก็เลยเอาเลย
อันนี้คือ 30 ใช่ inbox รับหิ้ว
ใช่แล้ว ใช่ ใช่แล้วก็เมื่อกี้ก็ให้อาหารปลามาก็รู้สึกว่าราคาแบบ
ใช
นักเรียน่แตะต้องได้
ดอกบัวที่เราปล่อยเป็นดอกเล็ก39ดอกใหญ่99ดอกใหญ่ก็ใหญ่มากจริง
ใช่
โอ้
ดอกบัวขอ
แล้วก็ให้อาหารปลาเท่าไหร่นะเมื่อกี้ไม่
20 หยวนก็เลยแบบไปซื้อ
ถูกมากถูกนะ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันที่กู่เจิ้นกันดีกว่าเดี๋ยวแล้วนะคะวัดนี้นะจะบอกทุกคนแบบ ปัวมาก <laughs> เพราะว่าเคยมีคนมาหลายคนแล้วแล้วเขาก็ไหว้อะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างก็คือแล้วแต่ความเชื่อนะคะทุกคนคือไม่ได้บอกว่าเอ้ยทุกคนมันจะมาไหว้แล้วจะได้อะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่นะอะไรเงี้ยอยู่ที่ความเชื่อนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าเออไหว้แล้วมันก็สบายใจ
อ่าฮะ เออ
ไปเดินกู่เจิ้นกันดีกว่า กลิ่นเต้าหู้เหม็นแต่จมูกมากอยากกินเลยอ่ะ ไหนอะแบม
โต้ฝูแบบโอ้โห
ใช่ไหม เมื่อกี้ แบบกินแบบ
กินไหมกินเราเล่นเราเล่นเฮ้ยมีน้ำอ้อยด้วยพี่นายอยากกินเหรอ
ไม่แต่ว่าอยากก็อยากกินอยู่นะ ใช่ใช่เดี๋ยวน้ำใช่พี่อยากกินว่าพี่ชอบกินน้ำอ้อย
เฮ้ยชอบกินโชโต้ฝูเลยอยากกินน้ำอ้อย
พี่อยากกินทุกอย่างไม่คนละแบบกันน้ำอ้อยคือเครื่องดื่มโชโตฟูก็คือของกิน
อ๋อ เออของกินฉับไฟไฟกระพริบดี
งั้นก็น้ำอ้อยก่อนเลย
อุ้ยหอมมาก ได้ feel เหมือนไปเที่ยวต่างจังหวัดเนาะ
ใช่เพราะว่า
มันไม่ได้อยู่เหมือนที่เราอยู่อะ
ถูกเพราะในเมืองไม่มีแต่เอาจริงๆเราก็อยู่ชนบทอยู่แล้วตอนเนี้ย
ใช่ ชนบทแรงมาก ฮะ
ยังไง
เฮ้ย
ร้านนี้เรายังไง
จะใส่เหรอ
ตอนนี้คือแบมไม่ไหวแล้วคือแบม
ไม่ไหวแล้วอยากกินทุกอย่างเลย
อยากแวะทุกร้านเลย ไม่ไหวแล้ว
ไปค่ะไป
ไม่แต่เขาก็น่ากินจริงๆเพราะว่าบรรยากาศแบบนี้คือมันหาไม่ค่อยได้ในเซี่ยงไฮ้
เรา ใช เราไม่ค่อยได้มานะแบบ
เออ ใช่
มาแล้ว
มาแล้วตื่นเต้นเนาะ
ไป เซี่ยงไฮ้ก็มี
美味健康新时尚。
好，那边5块，那边扫码。要什么？啊，扫卡。
要啥？
ได้2 อัน
นี่ ใช่เพราะเสาร์อาทิตย์ คนจะเยอะ หลังจากที่แบบว่าเดินเล่นนะคะ ก็คือใช้เวลานานหน่อย เพราะว่าแบมแวะทุกร้านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ไหวอ่ะมันไม่เคยเห็นนะ
ไม่แต่มันหอม แต่มันหอมมากเลยนะแบบ
โอ้โหอดใจไม่ไหว
โอ้จริง
ตอนแรกว่าจะไม่กินอะไรเพราะเดี๋ยวจะไปกินข้าวไปกินอาหารไทยโอ้โหไม่ไหว
ไม่ไหว
น่ากินมากทั้งหอมทั้งเหม็น
ขอทำไมไม่ว่า ไอ้ข่าวหอยนางรมอ่ะโอ้โห
เนี่ย
กินแบบ
ลังเลแล้วลังเลอีกสรุปเราก็ไม่ได้กินนะคะเราก็ออกมาแล้ว
ใช่ แต่ก็อยากกินอยู่นะ
ใช่อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปกินไอ้ไทยกันต่อ
อ่ะ เฮ้ย
แล้วก็เรียกแท็กซี่ก่อนเลย เดี๋ยวเราไปในเมืองกันต่อ กินเสร็จแล้วค่ะ คือ ร้านไอ้ท่ายอะนะ เป็นร้านที่จะปิดจบได้บ่อยที่สุด ถ้าไปดูหลาย ๆ คลิปคือจะมาจบที่ไอ้ท่าย
ต้องสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
ใช่เจ้าของร้านไอ้ท่ายถ้าสมมติว่าเห็นจีน่าคลิปนี้อยู่ สปอนเซอร์ด่วนนะคะ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วเพราะว่าทุกคลิปจริง ๆ แล้ว ก่อนหน้านี้พี่อ่ะจะไปกินข้าวกับไอเมดเหมือนกัน
อ่า
ไอเมดคือมีถ้าสมมติว่าไปเที่ยวไหนกับเมดอ่ะ จะมีอยู่สองที่ที่จะปิดจบ
คือ
ไหตีลาวกับไอ้ไทย
โอ้ยจริงป่ะ
จริง คือจะเป็นอยู่แค่สองที่เนี้ยคือไปปิดจบที่ไม่ได้เลย
เขาชอบกินไหตีเรา
ใช่
อ่ะไหตีเราต้องเข้าอีก
ใช่ใช่ใช่โอ้ใช่สปอนเซอร์ไหตีลาวต้องเข้าจีน่าเหมือนกัน ก็คือตั้งแต่พี่อะทำไอ้นั้นให้เขากินอะไอ้เนื้อ แล้วก็เป็นซุปมะเขือเทศอะ
อ๋อ
แล้วเขาก็ชอบกินไปเลย
โอ้โห
สปอนเซอร์เข้าด่วน เข้า Gina On You ด่วน
จัด
โอเคทุกคนโอ้ยวันนี้คือแบบว่า vlog เหนื่อยมากๆตั้งแต่เช้าไปกินข้าวกับพ่อกับแม่แฟนนะคะ เพราะว่าเป็นลูกสะใภ้ที่ดีแล้วก็ไปเที่ยวกับแบมไปวัดเนาะ
ไปเป็นพี่ที่ดีอีก
ใช่ โอเค กลับไปพักผ่อนแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนชมคลิปนี้นะคะ